Oh yeah too much so much very much จู่ๆฟ้าฝนเป็นใจเปิดไปช่องไหนก็เริ่มดูชัด แรกๆก็ดูนานๆก็ดูอีกวันน่ารักใช่ไหม เลิฟซีนนางเอกเขาหลับวอนผู้กำกับอย่าเพิ่งสั่ง cut action จะย้ายไปอยู่บางรักออกจากบ้านเดิมที่อยู่บางพลัดบางจากอยู่มาทั้งชีวิตทำไมสงบนิ่ง
ค่ะสวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ป้าเจมีเคล็ดลับมาบอกนะคะ มาเล่าสู่กันฟัง เคล็ดลับแรกก็คือไวน์ขาวใช้แทนน้ำปูนใสได้ อาหารบางอย่างหรือการทำขนมบางอย่าง เราต้องใช้น้ำปูนใสเป็นส่วนประกอบใช่ไหมคะแต่ถ้าหากว่าเราหาน้ำปูนใสไม่ได้ไวน์ขาวแช่เย็นค่ะสามารถใช้ได้ โดยเฉพาะถ้าเราทำแบบชุบแป้งทอดอันนี้จะใช้ได้ดีทีเดียวจะทำให้แป้งกรอบ แล้วก็ทอดง่าย นะคะ ส่วนเคล็ดลับที่2นมหรือนมเปรี้ยว แช่ตับในนมหรือนมเปรี้ยวไว้สักคืนหนึ่งก่อนที่เราจะเอามาทำอาหาร นมหรือนมเปรี้ยวจะช่วยดูดซับดูด สิ่งสกปรกในตับออกมาแล้วก็ไม่เหม็นคาวด้วย เราสามารถใช้ได้กับเนื้อแกะหรือเนื้อแพะด้วยนะคะอันนี้เป็นเคล็ดลับ ของคนเยอรมันที่บอกมาหรือ หลายๆท่านอาจจะทราบเคล็ดลับตรงนี้แล้วแต่ป้าเจก็นำมาบอกอีกทีหนึ่งเวลาป้าเจจะทำตับ โดยเฉพาะตับเนื้อหรือตับหมูพวกนี้จะกลิ่นแรงแล้วก็ สารตกค้างเยอะกว่าตับไก่หรือตับเป็ดนะคะก็ลองทำดูนะคะ ค่ะก็มี2เคล็ดลับมาฝากกันวันนี้ส่วนเคล็ดลับความสวยความงามเดี๋ยวไปเจอกับอุ้มบุญค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เคล็ดลับอุ้มบุญใหม่แล้วนะคะ เป็นเคล็ดลับความงามนะคะ เรื่องแรกก็คือการทำให้ใบหน้าเรามีความชุ่มชื่นตลอดเวลา ก็คือหลังจากที่เราล้างหน้าตอนเช้าทุกวันนะคะ หรือเวลาใดที่เราล้างหน้า เช็ดหน้าให้มันหมาดๆ แล้วก็ใช้ฝ่ามือหรือนิ้วมือของเราเนี่ยค่ะ คลึงให้ทั่วใบหน้าและลำคอ จากนั้นมันก็จะเกิดความร้อนความอบอุ่นขึ้น แล้วเราก็ลงครีมของเราได้ตามปกติทั่วไป เคล็ดลับเท่านี้นะคะ เพื่อนๆไม่จำเป็นที่จะต้องไปใช้เงินเสียเงิน พึ่งนวัตกรรมใหม่ๆใดๆทั้งสิ้นเลย เราหาได้ด้วยตัวเราเอง และเรื่องที่สองนะคะ แอปเปิลปอกเปลือกนะคะ เราเอาไปปั่นให้มันละเอียด แล้วก็มาผสมกับน้ำผึ้ง แล้วก็มานวดคลึงที่ใบหน้าของเรา แล้วทิ้งไว้ประมาณ 10-15 นาที ทำสักประมาณสัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง เท่านี้นะคะ เพื่อนๆก็จะได้ใบหน้าที่อมชมพูสดใสเปล่งปลั่ง ตลอดไปเลยเชียวทีเดียวเชียวละค่ะ ค่ะ คุณก็มี2เรื่องมาฝากด้วยกันวันนี้ ไว้คราวหน้าเจอกันใหม่กับเคล็ดลับหน้าใสอุ้มบุญค่ะ
Much right now ไม่รู้เจอเธอทำไมถึงยาว ชิวๆได้ไหมรู้ไหมดวงใจฉันปลิว